สวัสดีครับเช้าเช้าวันเสาร์วันหยุดนะครับ วันนี้ เวลาเช้าเช้าจะขอทดสอบเส้นทางนะครับ ว่าจะใช้เวลานานแค่ไหนนะครับ เส้นทางทดสอบก็คือเส้นทางจากสุขุมวิท ขึ้นทางด่วนบริเวณสุขุมวิทหกสิบสอง เส้นเป้าหมายก็คือปลายทางก็คือสถานีขนส่งหมอชิตครับว่าจากการเดินทางในตอนเช้าๆในวันหยุดนั้นจะ เป็นยังไงบ้างและจะใช้เวลาประมาณเท่าใดครับ สุขุมวิทหกสิบสองนี้ก็จะเป็นซอยสุขุมวิทและก็จะมีทางด่วนนะครับมีทางด่วนขึ้น จุดเชื่อมต่อก็เริ่มจากถนนสุขุมวิทซึ่งอยู่ในเขตของพระโขนงครับ ด่านเก็บทางด่วนนี้จะอยู่ห่างจากถนนสุขุมวิทประมาณแปดร้อยเมตรครับ สำหรับการผ่านทางด่วนนี้นะครับวันปกติก็จะเก็บโดยปกติจะมีอยู่สองช่องนะครับ ช่องที่เข้าจะมีอยู่สองสีไฟสัญญาณครับสีเขียวก็คือช่องที่ จ่ายเงินสดนะครับส่วนสีแดงนั้นก็จะเป็นลักษณะของ รถที่มีเป็นบัตร Easy Pass นะครับที่เรามีบัตรประจำอยู่แล้ว สีเหลืองก็จะเป็นของเฉพาะรถสี่ล้อสีเขียวก็จะเป็นเงินสดนะครับเราก็เตรียมเงินสดให้เขาถ้าต้องการใบเสร็จก็แจ้งเขาด้วยนะครับ ค่าผ่านทางด่วนนั้นก็จะแล้วแต่ระยะทางนะครับเช่นทางด่วนนี้สุขุมวิทหกสิบสองนี้ก็คือราคา รถยนต์ก็คือห้าสิบบาทครับ ในวันหยุดพิเศษนะครับในวันหยุดพิเศษทางด่วนนี้จะไม่เก็บค่าทางด่วนนะครับคือจะ ให้บริการฟรีนะครับถ้าเป็นวัน วันนักขัตฤกษ์วันหยุดพิเศษนะครับ หลังจากขึ้น ทางด่วนแล้วก็จะไปตามเส้นทางที่กำหนดก็คือ สุขุมวิทหกสิบสองทางด่วนนี้นะครับก็จะขึ้นไปได้ก็คือ จะไปถนนพระรามที่เก้ารามอินทราก็ได้นะครับก็จะมีดาวคะนองดินแดงแจ้งวัฒนะ นี่คือเส้นทางที่เราสามารถใช้ได้นะครับเมื่อขึ้นกับ ทางด่วนที่สุขุมวิทหกสิบสองแล้วนะครับ วันหยุดนี้ทางด่วนก็จะค่อนข้างจะโล่งนะครับค่อนข้างจะโล่ง สำหรับการเดินทางบนทางด่วนนี้ กรณีที่เรามีเหตุจะต้องขอความช่วยเหลือก็จะมีเบอร์โทรกำหนดไว้นะครับ เราโทรแจ้งได้ที่เบอร์หนึ่งห้าสี่สามนะครับ เบอร์หนึ่งห้าสี่สามคือเบอร์แจ้งเหตุ บนทางด่วนนะครับเพื่อขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่นะครับ หนึ่งห้าสี่สามนะครับ และนี้ก็ใช้ความเร็วได้ประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบนะครับ เจ็ดสิบถึงแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ค่อนข้างเงียบครับค่อนข้างว่าง ขึ้นมาประมาณสัก สองกิโลนะครับสองกิโลกว่าๆก็จะเข้า พื้นที่ของเขตคลองเตยครับ ถ้าเราผ่านเข้ากรุงเทพนะครับ สำนักงานเขตคลองเตยก็จะอยู่ทางซ้ายมือนะครับทางอยู่ซ้ายมือ ทางด่วนนี้ก็จะผ่านสำนักงานเขตคลองเตยได้เลยนะครับ วันนี้อากาศมีฝนตกเล็กน้อยนะครับตอนนี้ฝนหยุดไปแล้ว ในส่วนของพื้นที่คลองเตยที่บนทางด่วนที่เราจะผ่าน ก็จะนอกจากสำนักงานเขตคลองเตยแล้วก็จะเป็น ก็จะเห็นทางกรมศุลกากรนะฮะ กรมศุลกากรแล้วก็จะมี สนามฟุตบอลการท่าเรือนะครับจุดที่เราจะผ่าน ในพื้นที่นี้นะครับ ในจุดที่อยู่บนทางด่วนบริเวณของคลองเตยนี้ครับก็จะมีทางแยกไป การท่าเรือนะครับท่าเรือจะลงทางซ้ายดาวคะนองดินแดงแจ้งวัฒนะพระรามเก้านี้ก็จะตรงไปนะครับ สำหรับผู้ที่ไม่เคยขับรถบนทางด่วนนะครับก็อาจจะมีความกังวลบ้าง แต่ถ้าได้ใช้แล้วนะครับก็จะมีความ เคยชินขึ้นนะครับก็จะมีความสะดวก เนื่องจากว่าการเดินทางนั้นมันมันไม่ค่อยมีรถนะครับอันนี้มาถึงสักนิดนึงก็จะมีทางแยกไปดาวคะนองนะครับ ถ้าเราป้ายเตือนนี้ก็จะอยู่ประมาณก่อนถึงประมาณห้าร้อยเมตรเป็นจุดๆไปนะครับเราสามารถตรวจสอบก่อนได้ อย่างเช่นจุดแยกบน คลองเตยนี้ก็จะมีจุดแยกไปดาวคะนองนะครับ แจ้งวัฒนะดินแดงดาวคะนองไปซ้ายนะครับ ก็จะมีป้ายแจ้งการจราจรด้วยนะครับจะมีสีแดงคือการจราจรติดขัดสีเขียวเดินทางสะดวกนะครับว่า ด้านหน้าก็เป็นจุดป้ายเตือนนะครับแจ้งทางซ้ายก็ไปดาวคะนองนะครับ ส่วนตรงไปก็จะเป็นพระรามเก้า พระรามสี่ดินแดงแล้วก็แจ้งวัฒนะนะครับ ถ้าเราจะไป หมอชิดนะครับหมอชิดก็จะไปทางแจ้งวัฒนะครับ ส่วนทางซ้ายที่อยากไปก็จะ ข้ามไปที่ดาวคะนองนะครับดาวคะนองก็จะข้ามไป ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณสะพานพระรามเก้านะครับข้ามสะพานพระรามเก้าพศสองห้าสามศูนย์ก็จะข้ามไปฝั่งดาวคะนองซึ่งก็แยกไปพระประแดงสมุทรปราการแล้วก็พระพระสมุทรเจดีย์สมุทรปราการได้หรือลงใต้ได้นะครับข้ามไปจากแม่น้ำเจ้าพระยาแล้ว จุดที่ข้ามก็จะเป็น ถนนสะพานพระรามเก้านะครับ ส่วนหมอชิดนั้นก็ตรงไปทางแจ้งวัฒนะครับ ช่วงนี้ก็คือเวลาห้านาฬิกาห้าสิบห้านาทีนะครับ ตีห้าครึ่งนะครับตีห้าครึ่ง ในวันหยุดนะครับวันเสาร์ การจราจรก็จะเดินทางได้สะดวก ก็วันนี้เมื่อประมาณ ช่วง ช่วงสี่ทุ่มกว่าๆก็มีฝนตกนะครับแล้วก็ตอนประมาณสักตีสี่กว่าๆก็มีฝนตกอีกครั้งหนึ่งนะครับ ช่วงนี้นะครับทางด่วนการทางด่วนก็มีการ แจ้งว่าจะได้ปรับปรุงการใช้งานทางด่วนนิดนึงนะครับปรับปรุงสัญญาณปรับปรุงการเดินทางก็จะมีป้ายบอก รถกระบะมีคนนั่งท้ายไม่มีหลังคานี่ห้ามใช้นะครับก็จะมีป้ายเตือนนะครับ ถนนเพชรบุรีหนึ่งกิโลคลองตัน ก็จะมีป้ายเตือนตลอดนะครับสำหรับ ผู้ที่ไม่เคยขับรถบนทางด่วนก็อาจจะมีความกังวลบ้างนะครับ แต่ถ้ามาทดลองใช้แล้วก็จะ มีความรู้สึกว่าสะดวกขึ้นนะครับสะดวกขึ้น นี่ก็ดินแดงพระรามเก้าแจ้งวัฒนะก็ตรงไปเพชรบุรีจะมีช่องซ้ายให้นะครับ นี่ก็ป้ายเตือนว่าเพชรบุรีซ้าย ดินแดงพระรามเก้าแจ้งวัฒนะตรงไป ก็จะมีจุดแจ้งลักษณะนี้ครับ แต่ถ้าเราถ้าเดินทาง ถ้าเราเข้าผิดช่องนะครับเข้าผิดช่องหรือว่าเดินทางผิดก็จะอาจจะใช้เวลานานหน่อยนะครับเพราะว่า อาจจะต้อง ยาวพอสมควรที่จะมา เปลี่ยนเส้นทางได้นะครับ โดยประมาณก็ในเขตของกรุงเทพมหานคร ถ้าเรากำหนดเส้นทางโดยคร่าวๆนะครับ ถ้าเป็นลักษณะจาก จากเหนือไปใต้อย่างนี้ก็จะประมาณสัก สี่สิบกว่ากิโลนะครับสี่สิบกว่ากิโล ถ้าทิศตะวันออกไปทิศตะวันตกก็ประมาณสัก สามสิบ สามสิบกิโลนะครับประมาณนี้นะครับ ดังนั้นถ้าเราขับรถผิดพลาดไปเราก็จะใช้เวลานิดนึงครับ ทางแยกทางเชื่อมนั้นก็จะเชื่อมกันตลอดนะครับแต่จะใช้เวลานิดนึงนะครับ นี่ก็เป็นจุดแยกนะครับระหว่างดินแดงกับแจ้งวัฒนะนะครับ ก็จะมีป้ายเตือนว่าดินแดงนั้นก็จะตรงไป ดินแดงก็จะตรงไปก็จะออกไปทาง ลงไปทางดอนเมืองนะครับดินแดงก็จะตรงไปทางดอนเมืองแล้วก็จะออกไปรังสิตนะครับ ส่วนแจ้งวัฒนะก็จะเบียดซ้ายไปนะครับ นี่คือจุดแยกนะครับ ถ้าดินแดงถ้าจะกลับไปทางดอนเมืองก็ตรงไปเลยนะครับ แต่ถ้าจะไปแจ้งวัฒนะคือไปทางเส้นหมอชิตที่เราจะไปเนี่ยจะออกซ้ายครับ นี่ก็จะมียมราชแยกอสมทรามคำแหงก็จะออกซ้ายมา ในช่องทางที่เป็นช่องทางสำคัญนะครับทางด่วนก็จะกำหนดว่า กำหนดใช้ความเร็วอยู่ประมาณ สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในลักษณะจะเป็นทางโค้งลักษณะนี้ก็จะกำหนดไว้ สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง นี่ก็เป็นจุดแยกจุดหนึ่งนะครับขวาพระรามเก้าซ้ายคือแจ้งวัฒนะนะครับ จะมีป้ายเตือนตลอดนะครับสำหรับมือใหม่นะครับก็พอได้ชัดเจนอยู่บ้าง นี่คือจุดแยกนะครับพระรามเก้าตรงไป ดาวคะนองแจ้งวัฒนะก็จะเลี้ยวซ้ายครับไปทางซ้าย วันนี้ก็ฝนตกนะครับบางบางเขตนะครับก็จะครึ้มๆนิดนึงครับ ความเร็วยังใช้ได้อยู่ที่ประมาณหกสิบกิโลเมตรได้นะครับ หกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ นี่คือจุดเชื่อมอีกจุดหนึ่งนะครับ อนุสาวรีย์อยู่ข้างหน้านะครับซ้ายมือดาวคะนองแจ้งวัฒนะตรงไป ช่วงนี้เราจะเข้าเขตของ ใกล้กับอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับ กรณีที่เราจะไปอนุสาอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิแล้วก็เบียดซ้ายไว้นะครับ นี่ก็จะมีป้ายเตือนไว้ช่อง อนุสาวรีย์ ส่วนดาวคะนองแจ้งวัฒนะก็เบียดขวาไว้นะครับใช้ช่องทางทางขวาไว้ นี่คือจุดแยกนะครับซ้ายก็จะไปอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ก็จะเบียดซ้ายไปเลยนะครับถ้าเราไปหมอชิตเรายังตรงไปที่ดาวคะนองแจ้งวัฒนะ จากจุดแยกซ้ายมือนะครับลงไปอนุสาวรีย์เป็นระยะทางประมาณ หกร้อยเมตรนะครับประมาณหกร้อยเมตร ลงไปก็จะเลี้ยวซ้ายแล้วก็จะเข้าสู่ วงเวียนของอนุสาวรีย์ได้เลยครับ นี่ก็คือจุดแยกนะครับถ้าจะไปดาวคะนองบางโคร่ก็จะไปทางซ้ายนะครับดาวคะนองบางโคร่คือเข้ากรุงเทพนะครับส่วนขวานั้นก็ไปดินแดงแจ้งวัฒนะนะครับไปแจ้งไปแจ้งวัฒนะนะครับ นี่คือจุดแยกนะครับ ซ้ายมือจะไปบางโคร่ดาวคะนอง ส่วนขวาก็จะไปงามวงวานแจ้งวัฒนะ ก็คือจะออกไปด้านนอกของจังหวัดนนทบุรีปทุมธานีครับ ส่วนบางโคร่นั้นก็จะออกเข้าไป ผ่านตอนนี้จะอยู่แถวโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้านะครับ ทางบางโคร่ก็จะผ่านไปก็จะไปผ่านทางโรงพยาบาลรามาธิบดีนะครับผ่านโรงพยาบาลรามาธิบดี ส่วนขวามาก็จะเป็นแจ้งวัฒนะงามวงวานครับ ครับจุดนี้ซ้ายมือก็จะเป็นโรงพยาบาลวิชัยยุทธนะครับ การจราจรยังเคลื่อนตัวได้สะดวกครับ นี่คือป้ายเตือนถนนพระรามหกคลองประปา งามวงวานแจ้งวัฒนะ ซ้ายก็จะพระรามหกจะลงเข้ากรุงเทพนะครับตรงไปก็จะเป็นกำแพงเพชรหนึ่งก็คือสวนจตุจักร กำแพงเพชรหนึ่งสวนจตุจักรนี้ก็จะเป็นจุดที่เราลงและจะเลี้ยวเข้าในส่วนของทางถนนพระรามห้าแยกเกียรติกายได้หรือว่าจะไป สถานีกลางบางซื่อกรุงเทพอภิวัฒน์ สถานีรถไฟนะใหม่ก็ได้นะครับ จุดนั้นก็จะห่างจากหมอชิดประมาณสองกิโลนะครับจุดถ้าถ้าลงกำแพงเพชรหนึ่งก็จะห่างจากหมอชิดประมาณสองกิโล ที่มองเห็นด้านซ้ายมือนะครับนี่คือสถานีสถานีรถไฟกลางนะครับกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ ด้านซ้ายมือนี่นะครับ ก็คือสถานีสถานีรถไฟกรุงเทพอภิวัฒน์ สำหรับการเดินทางไปสถานีขนส่งหมอชิดนะครับเราก็จะลงที่กำแพงเพชรสองนะครับ ถนนกำแพงเพชรสองนะครับ ถึงแล้วนะครับ ถนนกำแพงเพชรสองสวนจตุจักร สถานีขนส่งหมอชิดสอง เราก็จะเบียดทางซ้ายนะครับ เพื่อลงไปด้านล่างนะครับ ค่าผ่านทางด่วนนะค่าผ่านทางด่วนจาก ถนนสุขุมวิทหกสิบสองนะครับ ถึงหมอชิดเนี่ย ค่าค่าผ่านทางด่วนราคารถรถเก๋งนะครับ รถยนต์นะครับห้าสิบบาทนะครับ นี่ก็เป็นช่องทางลงนะครับ อันนี้คือ ทางลงมาถนน สวนจตุจักรวิภาวดีนะครับ อันนี้คือกำแพงเพชรสองนะครับ พอลงมาก็จะบังคับให้เราเลี้ยวซ้ายนะครับ นี่คือเราลงมาในพื้นที่ของใกล้กับหมอชิดแล้วนะครับ ลักษณะเราก็จะลงมาเสร็จแล้วก็จะมาเบียดมาทางขวาครับ เพื่อเลี้ยวยูเทิร์นกลับไปที่สถานีขนส่งหมอชิดครับ ทางด้านซ้ายมือก็จะเป็นสถานี ที่ให้บริการด้านรถเมล์ประจำทางนะครับ รถเมล์ของหมอชิดนะครับ ตอนนี้ด้านซ้ายคือพื้นที่ของหมอชิดสองครับ ในการที่เรานำรถมาเองก็จะมีจุดเข้าจอดรถนะครับ ด้านซ้ายนี้นะครับ ถ้าตรงขึ้นไปเลยก็จะเป็นสถานี ให้บริการด้านบนนะครับ เราก็ตรงมาข้างหน้าเพื่อ จุดนี้คือจุดแลกบัตรนะครับ จุดแลกบัตร จอดรถนะครับ เป็นด้านหน้าของหมอชิดเราสามารถจอดรถได้นะครับ เก็บค่าผ่านนะครับ เก็บเก็บค่าฝากนะครับ เก็บค่าฝากค่าจอด ถ้าไม่เกินสิบห้านาทีก็จะไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ แต่ถ้าเกินก็จะมีเก็บ จุดนี้คือจุด จะให้เรารับบัตรนะครับ เป็นการจุดรับบัตร รับบัตรสำหรับจอดรถนะครับ
กรุณารับบัตร
วิธีการก็คือกดนะครับ กดรับบัตรอัตโนมัตินะครับ นี่ก็มาถึงแล้วนะครับ สถานีขนส่งหมอชิดสองครับ ใช้เวลาอยู่ยี่สิบนาทีครับ ยี่สิบนาที มาถึงแล้วนะครับ สถานีขนส่งหมอชิดสองครับ ขอบคุณครับ